สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมไม่ช่องเกมวันนี้อยู่ในช่องJNM Channel มาเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง แล้วก็มาเล่น Super Sus กันด้วย กล่องเนี้มันก็โดนดึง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 มานานแล้วนะโอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันเลยเปิดเลย กล่อง legendary ด้วยนะกล่องทองคุกกี้1,000 1,023อ่ะฮะ ชุดยูนิฟอร์มวิศวะโอ้โห ที่สองนี่เหรอ ชุดเจ้าของฟาร์ม40อันนี้ผมมีละ ยูนิฟอร์มชื่อหน่อยเฮ้ยเยอะมาก ยูนิฟอร์มชุด ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ยูนิฟอร์มสุภาพบุรุษ การ์ดผู้เฝ้าราตรี เฮ้ยเอาว่ะ เดี๋ยวผมซื้ออันนี้ตุนไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า มันต้องซื้อตุนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะได้ชุดใหม่แล้ว เมื่อวานผมโคตรเสียดายเลยเสียการ์ดแพ็กแจ็คไป เดี๋ยว ก็ค้างไว้แบบนี้นะ แล้วก็มารับรางวัลประจำวันอะไรแบบนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ ไหนดูสิ เดี๋ยวเล่นเปิดกล่อง25ไม่มี โอเคนะครับนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแรงนะครับแต่ว่า ผมจะให้พวกคุณดูบทบาททั้งหมดที่ผมมีอยู่ ตอนนี้ผมมีตัวแฝงลูกเรือ เนี่ยเยอะมากเลยตอนนี้ ผมคิดว่าไอตัวเนี้ย OP สุดด้วยแบ็คแจ็คแต่ผมได้มาแล้ว โอเคนะครับ ผมจะเล่นโหมดแรง ครับ โอเคนะครับมาดูกันว่าผมจะโดนจับได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นคลาส กิ้งก่าอะคามิเลียนนะครับผม เดี๋ยวผมคิดว่าผู้ มันจะว่าเราตีดิแฮกเกอร์อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่นรอบหน้าแล้วกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นขอแต่งตัวก่อน โอเคนะครับผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับหลายๆคนน่าจะเห็นแบบผมมีชุดนี่ชุดจริงๆผมนะ นี่เห็นไหม ผมจะเก็บต่อไปผมจะเก็บให้ได้ชุดนี้เว้ย มี11แล้วเห็นปะโคตรเท่เลย โอเคครับไปเริ่มเลยกันเลย ถ้าไม่ได้เป็นผมก็จะเล่นคลาสลูกเรือคลาสอะไรบาๆแทนนะครับ โอเค อ๋อแหลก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 เมื่อกี้ เอ้า เรือ ช่างมันแล้วกัน มันเรื่องนี้ผมจะมาเล่นลูกเรือให้ดูแล้วดู skill การเล่นลูกเรือผมแต่ว่า ผมได้เล่นกิกาคาเมเลียนแล้วผม บ้าจริง ช่างเถอะ ออกซิเจน ออกซิเจนกำลังหมด 4 3สีแดงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สีแดงเขาเป็นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ หาเรื่องเหลือเกิน ช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะแทนให้3คลิปแล้วกันวันนี้ ผมจะเข้าไปในห้อง มันเลยมาคุณผู้ชมเฮ้ย น่าสงสัย ความสงสัยสีเขียวอะ ปกติแม่งต่อสายไฟมันก็ประมาณนี้มันแค่ต่อแป๊บเดียวเอง แต่สีเขียวแม่งเหมือนมานานแล้วนะ ชิบหายละ สีน้ำตาลเขาไม่ไปแก้ออกซิเจนเหรอ6 6 5 8 0 5โอเคแก้ออกซิเจน แล้วก็เคสผมต่อไปก็ต้องอ้าวอะไรล่ะ
ทุกคนครับผมรู้ครับว่าใครเป็นผมเป็นแฮกเกอร์ ไอ้ขาวมันเป็นนะครับ ผมเป็นแฮกเกอร์ผมเลยรู้ไอ้ขาวเป็นชัวร์
แล้วก็หมาฮัลโหล กินมาม่าอยู่ กรอบเลย เขาปิดไมค์ให้เขาพูดก่อน คือผมเป็น นักสืบ ใครก็ได้ไปดูผมสแกนหน่อย ทุกคนไปดูผมสแกนหน่อย ใครที่อยากไปดูผมสแกนกดนิ้วโป้งหน่อยครับกดนิ้วโป้งหน่อย ไปดูผมสแกนหน่อยกดโป้งเลย
ผมไม่มี quest อะไรยืนยันตัวตนเลย
ผมทำ quest อยู่ ผมจะไปดู quest.
มันเอาละมันเริ่มเอา โอ้ยไอ้พวกนี้เอ้ย มันเล่นแล้วมันก็ไม่ค่อยฟังกันสักคนอ่ะแต่ว่าผมต้องรอดไปให้ได้เพื่อที่จะไปเล่นแมตช์ต่อไป นะผมไม่รู้เหมือนกัน ผมต้องรอดไปให้ได้ สังเกตว่าชุดผม ยังเป็นชุด original ชุดธรรมดาอยู่เลย อ๋ออินเทอร์เน็ต เดี๋ยวผมเล่น อีกตาหนึ่งให้มันมีชุดให้ดู เลเวล90เลยเหรอ น่าดีใจซะเหลือเกิน สีขาวมันออกมาจากท่อเลยนะ อ้าว อุ้ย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 เฮ้ยไม่น่าไว้ใจ ไม่น่าไว้ใจนะเนี่ยสีขาวผมไม่ไว้ใจสีขาวก่อน สีขาวมันเขาเป็นพาโลงอะ โอเค quest ตรวจสอบตัวอย่างยา quest นี้โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ไหนดูสิสีน้ำตาลมันสแกนจริงปะวะ อ้าวสีน้ำตาลน่าสงสัยแล้ว สีน้ำตาลน่าสงสัย นั่นไงผมว่าละสีน้ำตาลแน่ๆมันเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเขาดูน่าสงสัยมากเขาไม่สแกนสักที ก็น่าจะประมาณนั้นแหละเขาไม่สแกนสักทีเอา ดูใกล้ๆพวกเขาไปก่อนเดี๋ยว เขาปาดผมขึ้นมาอุ้ยสีน้ำตาลสีน้ำตาลโอ้โห ผมกลัวสีน้ำตาลว่ะรอบนี้ แบบเขา เฮ้ย นั่นไง สีส้มบวก skip กับสีม่วง สีม่วงนั่นแหละเป็นหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นไงมันฆ่าปีปาก ผมรีบทำ quest ดีกว่า โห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  มีอะไรกันบ้างน้ำสะกดจิต ผมต่อไฟก่อน เดี๋ยวผมจะต้องรีบไปแก้ไฟเพื่อไม่ให้คนเห็น ไม่ใช่แก้ไฟดิ แก้ออกซิเจน เดี๋ยวเขา หาว่าผมไม่แก้ แพ้แน่ๆรอบนี้ ผมว่าของผมไม่มีแล้วล่ะ โอเค ผมกัดถงดีกว่า ว่าจริงผมจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมไปดูของก่อนนะแป๊บนึงนะ นิรภัย โอ้โห มี8อันละ ก็เปิดได้สิ ผมอยากได้ การ์ด ที่อยากได้ก็ไม่เห็นเปิดเข้ามาเลย ที่ไม่อยากได้นี่มาจริงๆเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิป ข้างหน้าครับ สวัสดีครับ